สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการหาหอยนะครับผม กับคนหัวหนองนะครับ ไปดูกันครับว่าก็หาด้วยวิธีไหนกันครับ เป็นวิธีการที่หาหอยแบบง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องลงทุนอะไรมากครับ แค่ลงไปในน้ำแค่นั้นเอง ไปดูกันครับพี่น้อง นี่ยายปุ๊ ยายปุ๊ของเรา นู่นครับ อีกคนหนึ่ง นั่นยายจอยครับ มันอยู่ยังไงยาย มันอยู่ยังไงครับ อยู่จั่งใดเนาะ โอ้ มันอยู่ในขี้ตมเนาะยายเนาะ โอ้ ยายก็บอกเอามือค้ำเอา เอามือลูบหาเอาเนาะ ค้ำเอา
ต้นในต้นบัวต้นอะไรนี่แหละ
ยายเขาได้เป็นกระสอบแล้วหนึ่ง ผมย่างมาหนึ่งยายได้เป็นกระสอบเลยครับ โลละจักบาทยาย 25
โล 25 บาท
โลละ 25 บาทเนาะพี่น้อง มื้อหนึ่งหาได้หลายได้นี่ยาย เป็นสอบหนึ่งก็ 20-30 โลก็คิดเบิ่งเด้อพี่น้อง ได้จักบาทเนาะ โอ้ บ่แม่นน้อยๆเด้อครับ มันสามารถเลือกได้นะ เอาน้อยอันใหญ่เนาะยายเนาะ
เออ เอาแต่ใหญ่น้อยมาไปอย่างน้อย
ครับ ยายเพิ่นบอกว่าเอาอันใหญ่ อันน้อยเก็บไว้ให้แม่เป็นอันนี้ต่อ
มีลูกมีเต้ามันต่อไปพี่น้อง
อันนี้มันก็หัวหนอง หัวหนองสิ ทั้งพุ่นก็ยาย ยายทั้งพุ่นก็ได้แล้วกระสอบกว่าแล้วครับทั้งพุ่น มันธรรมดาเลยนี่ ในคนละครึ่ง อันนี้ก็กระสอบหนึ่ง กระสอบหนึ่ง เขามาตั้งแต่เที่ยงเลยเด้อครับ
เก็บหอยขายเด้อพี่น้อง
ครับผม อันนี้ก็มีคนหนึ่ง พ่อใหญ่ได้หลายป่ะครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ทางนี้ได้สาร ได้หลายอยู่ครับ โอ้ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้หลายกว่าเพิ่นนะครับเด้อ <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มันมาก่อนหมู่เลยครับ อู้น หอยเพิ่นเอาไปทางพุ่น เพิ่นเอารถมาครับ ได้หลายอยู่ หลายกว่าเพิ่น พอแต่ได้หาอยู่หากินครับ นี่นะครับผม
ที่หากินธรรมชาติ
ครับผม อันนี้แบบบ่ต้องลงทุนหยัง แค่งมหอยเนาะ สำหรับคนที่บ่ย้านปลิงก็บ่เป็นหยัง เห็นยายเพิ่นบอกว่าปลิงหลายแฮงเนาะยายเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าปลิงหลายแฮงเพิ่นว่า
ปลิงมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ นะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่กับธรรมชาติมาดนแล้วเพิ่นบ่ย้าน ถ้าเป็นเด็กน้อยสมัยใหม่เบิ่งแล่นตาเหลือก
ตาเหลือกแล้ว
เออ นี่เห็นบ่ คราวหนึ่งเก็บเอา เก็บเอาครับ คราวหนึ่ง อันนี้มันก็สิเป็น อันนี้นะครับพี่น้อง มันก็สิเป็นไข่หอยเชอรี่เนาะ แรงหอยเชอรี่หลายแฮงครับนี่ ขึ้นมาครับ เต็มเลย เขามาหาตักเอานี่ครับ
หอยเชอรี่ได้ถึงหอยจุบหอยขม
แม่นครับ ของยายเขาก็ได้หอยเชอรี่นำ มันก็หอยจุบนำครับ
หอยขม
เออ หอยขม หอยขมเลย
หอยขม
ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผม โอ้ สุดยอดเลยเด้ครับ บ้านเฮาหาอยู่หากินครับ ก็พอแต่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง นอน เบิ่งครับ เบิ่งยายเขาค้ำหาเอาครับ นี่ เนี่ย ได้แล้วนั่น นั่นเห็นบ่ เขาเลือกเอาเลยครับ เอาตัวใหญ่ตัวน้อยบ่เอาครับ นี่ ใส่หอยขมตัวใหญ่ๆ ยาย เอาอันนี้มาให้เบิ่งแน่นั่น
เดี๋ยวก่อน
นี่เห็นบ่ คราวหนึ่งเองครับ มือเดียวนี่ ค้ำลงไปก็เจอเลยครับ มือหนึ่งถือคุ เห็นบ่ นั่น อันนี้เขาหามาก่อน หานำก้นเขาได้เนาะยายเนาะ อันนี้หานำก้นเขา เขาหาไปแล้วรอบหนึ่ง เป็นเขาหาพ่อใหญ่เขาหาไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ยายมาหานำก้นเขาเห็นบ่ครับ หลายอยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่ กำเต็มมืออยู่ครับนั่น อ้วนเลยครับนั่น โอ้ย นี่ นี่ก็คือบรรยากาศของคนหัวหนองนะครับ เป็นหนองซีครับผม อยู่อายุหากินครับ คึดฮอดสมัยน้อยๆ นะครับผม ผมก็เคยไปงมอีสีกันได้แต่ก่อน ตอนน้อยๆ
ร้อนจังทางนี้
โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณครับ ผู้ที่ติดตามเบิ่งคลิปของผมครับ ผมก็ขอขอบคุณ FC หลายๆ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ